โอ้ตอนนี้นะครับไดโนเสาร์กินเนื้อไปกินพืชแล้วนะครับ ไดโนเสาร์เราเท่มาก โอ้ก็ดินลอกของกินด้วยฉี่ ช้างกินด้วย ว้าวว้าว ทีหลัง Bm and Porsche สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหุยวันนี้เรามาอยู่กันที่ป่าอีกแล้วเหรอครับ
ใช
ใช่ป่าเดิมเลย่ด้วย
ป่าเดิมเลยใช่ไหมครับ แล้ววันนี้เราจะมาหาอะไรกันอีกครับ
หาสัตว์ที่หายไป
หาของเล่นสัตว์ที่หายไปใช่ไหม
ใช
ใช่
ว้้าว แล้วมันอยู่ตรงไหนกันบ้างครับเนี่ย โอ้โห
เนี่ย
ไม่เยอะ
ต้นหญ้าขึ้นเยอะมากแล้วนะ
รอบๆเนี่ยต้องมาตามหาแล้วเนี่ยสินี่นี่
ใช่
อืม
เตรียมกล่องมาด้วยนะ
อ่า เราเตรียมกล่องเตรียมปืนมาล่าด้วยนะครับ
ครับ
มาเดี๋ยวเราไปเริ่มเดินหากันเลยดีกว่าครับผม
ได้เลยได้เลย
Okay.
มาเรามาเริ่มหากันเลยครับ
มองไม่เห็นเลยสัตว์แอบเนียนมากไม่เห็นเลย
อ่า
เดิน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 
เรามีอาวุธมาด้วยนะครับเนี่ยวันนี้
หาหา หาดูดูมีเปล่าสิ
โอ้ยต้นไม้เต็มเลยครับ
ป๊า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 
ไหนครับ อุ้ยตัวอะไรครับตัวนี้
โอ้
ซีบาซีบา
โอ้ ซีบ้า
ซีบ้าไหนป๊าไปดูก่อนโอ้
ว้าว เจอแล้วตัวหนึ่ง
ซีบ้าครับ
หาซีบ้าเค
โอ้ยต้นไม้เยอะมากเลยครับ จะหากันเจอไหมครับเนี่ย
นี่นี่
มันจะจะอยู่ในนี้ก็ได้แต่แต่ไม่เอาดีกว่ามันอาจจะมีรังมด
โอ้ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ
อืม อ่าไปเดินรอบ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 
รอบรอบ
เดินต่อ เดินต่อ
มาหากันต่อเลยครับตะกี้เราเจอ Zebra ไปตัวหนึ่งแล้ว
ใช่
อุ้ย
นี่
alligator
อุ้ยอะไรครับ
ไอ้ไอ้เล็กกระโดด
นี่อะไร
โอ้จระเข้ใช่ไหม
ใช่
จระเข้
alligator
alligator
จระเข้จระเข
ว้าวเจออีกแล้วครับ
้ อ่ะ
ดี
นี
สวยไหม่ โอ้อ้าปากด้วย
โอ้เหมือนจริงมากครับ
ใช
ของเล่นของเราวันนี้
่ เออปลามา
มาหากันต่อครับ
อุ้ย bear
โอ้
เจออีกแล้วครับ อุ้ยตัวอะไรครับ
Bear
อุ้ยหมีหมีสีน้ำตาล bear ใช่ไหมครั่บโอ
หมี ใช ใช่ดูดิ้
ว้าว
อ้าปากด้วยนะ
เจออีกแล้วครับ ไปไปหาต่อหาต่อ
อืม หาต่อหาต่อ
มีอีกไหมครับเนี่ยอือหือ
ตรงนู้นนะตรงนี้ไม่น่ามีนะ
ดูต้นไม้เยอะมาก
ใช่
อุ้ยกอริลลา
อุ้ยตูดใครเนี่ย
อุ้ยปอร์เช่เจออีกแล้ว
กอริลลา กอริลลา
เจอตูดด้วย
คิงคองเหรอครับ
ใช่ไหม
กอริลล่าเลยตัวนี้โอ้โห
ใช่ไหมโอ้ให้ดูให้ป๊าไปดูหน่อยโอ้
ว้าว
อ่า
น่าดุมากครับ
อืม ใช่
อุ้ยนู่นตะกี้ป้าเห็นตัวอะไรนู่นน่ะ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
นู่นนู่นนู่น
โอ้ยยีว่ะ
นี่
ยีว่ะ
โอ้พี่เบมเห็น Giraffe แต่ป้าเห็นอะไรนี่
อะไรอะ
Panda
Panda นี่ปอเช่หยิบมานี่ไง Panda อ้าวแล้วนี่
โอ้
Giraffe
ยีว่ะ
ไหนดูใกล้ๆหน่อยไหน
ยีว่ะ
โอ้โห
Panda ทำอะไรอยู่
น่ากินไม้ไผ่
โอ้ โอ้โห
Panda กำลังกินกินพืชอยู่นะ
ใช
นี่แล้วก็มี
่
Giraffe ด้วยครับ
ใช
เป็นลายเลย
่โอ้
ว้าวเจอหลายตัวแล้วครับ
ใช่
ไปหาต่อหาต่อ มีอีกไหมครับ
นี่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 อุ้ย
นี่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 อุ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอะไรอะไรเห็นอยู่
สิงโต
สิงโต ตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหม
ว้าว ตัวผู้ตัวเมียเลย lion lion
นะโปเช่ให้ดูหน่อยดิ โอ้
โอ้โหนี่เขา
คนไหนหล่อกว่า
อยู่กันเป็นคู่เลยนะอันเนี้ย
นี่ใช่ไหม ใช่
ตัวนึงแกะตรงนี้
อ่า
ว้าวนี่ lion ของเรา
มา
มาเร็วไปหากันต่อ
มาเดินมาเดินมาครับ
ฮิปโปโปเตมัส
จะเจอไหมเจออีกแล้วครับ
นี่
โอ
นี่
ฮิปโปโปเต้มัส
ตัวอะไรครับ
ฮิปโปโปเตมัส
โอ้โหอ้าปากกว้างมากครับฮิปโปโปเตมัส
ค่ะ อือหือ
โอ้ หมดยังครับเนี่ยสัตว์เยอะมากเลยนะครับ
นี่นกกระจอกเทศ
โอ้ยเจออีกแล้ว โอ้ยประเทศเกือบล้มแล้วครับ
เออก็จะเกือบล้มเลย
ตัวอะไรครับเนี่ย
นี่อะไร
เดินต่อเท
โอ
อ้
ยนกกืระจอกเทศก็มาครับโอ้โห
ม ใช่ นี่อะไร
พี่เบียมเจออีกแล้ว
จิงโจ้ แคนการูจิงโจ้
โอ้โหเจอเพียบเลย
อ่าแค้นกระลูอ้าว
สัตว์เยอะมากเลยครับป่าวันนี้
นี่ไง เห็นไหมคะเห็นลูกไหมเห็นลูกเขาไหมคะเห็นไหมคะ
โอ้นี่มีตัวลูกด้วย
ใช่
หุ้ยเสือ นี่เสือขาว
เสือสีขาวด้วย มาหยิบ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 ออกมาให้ป๊าป๊าดู
ไหนครับ
Tiger
หน่อยลูก
โอ้โห
โอ้ นี่
นี่เสือสีขาวเลย
ใช่
ว้าว
Tiger
ตาสีฟ้าด้วยนะ
ใช่
เป็นตาสีฟ้าด้วยเหรอครับ
เห็นไหมคะ
เท่มาก
โอ้โหเท่มากครับเสือตัวนี้ตาสีฟ้า
ค่ะ
วู้
เลย โอ้อะไรอีกครับ
ช้าง elephant
ไหนช้างโอ้อยู่นี่ โอ้โห
แอบอย่างเนียนน่ะ
โอ้โห ตะกี้ช้างอยู่ตรงนี้เหรอครับ
ป่าแล้วไม่ใช่วางมือตะเกียบฉันแอบอยู่ตรงไหนคะ
ใช่
โอ้โหเกือบมองไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้โหช้างกิ้งแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันล้ม
นี่เราได้ช้างมาด้วย
อืม
มีรู
ไปเก็บเข้ากองกันเร็ว
หาเก็บข้าวกล่องมีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
มีอีกไหม
นี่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 
น่าจะไม่มี
มีอีกไหม
นี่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 อะไร
โอ้ยนี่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 
นี่อะไรคะปอเช่
อู้เสือ
โอ้โหเจอเสืออีกแล้ว
อ่าเห็นไหม
ว้าวนี่ได้เสือมาอีกแล้วโอ้โห้เยอะมากเลยครับ
อ่า โอ ได้เยอะแล้วนะเนี่ย ไปแล้วไปไปไปลูกมา
เนี่ยพุ่มนี้ยังมีอีกไหมครับ
มีอีกป่ะลูก
เสือเขาหลบอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย อ่าปัดปัดเขาดูหน่อย
ไม่น่ามีนะต้นหญ้าที่สูงจัง
มีไหม นี่
ไม่เห็นอะไรเลย
สอดส่องด้านใน เจออะไรบ้างไหมครับเนี่ย
เจอแต่ต้นหญ้าค่ะ
เราใช้สแกนก่อน ไม่มีแล้วครับ
อ่าไปลูกมา
ไป
หุ้ยไดโนเสาร์
ฮะเจออะไรนะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์โอ้โห ว้าวสุดยอดเลย เจอไดโนเสาร์ด้วยครับมาตามหาสัตว์เจอไดโนเสาร์เฉยเลย
อืม
นี่ให้ดูก่อน้
โอ ว้าว
มีเขา
อืม
ไปหาตัวอื่นกัน
โชคดีมากเลยครับเจอไดโนเสาร์
หุ้ย รถบัส
เจออะไรครับ
รถบัสเสือ
รถบัสก็มา โอ้โห รถบัสเขามาด้วยครับมาเป็นรถเลยพาชมสวนสัตว์เลยนะเนี่ย สุดยอดเลยครับ อือหือ
หุ้ยก็อดซิลล่า
โอ้ยเจออีกแล้ว
ก็อดซิลล่า
เจอก็อดซิลล่าที่ป่าด้วยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
มาก็สิละใกล้ๆแล้วลูก
มาเก็บใส่กองโอ้โห
โอ้
ได้เต็มไปหมดเลย
ใช่
ยังมีอีกไหมครับ
หุ้ย ไดโนเสาร์สามเขา
โอ้ยเจอไดโนเสาร์สามเขามาด้วย โอ้โหไดโนเสาร์ตกไปแล้ว
อุ้ย
<laughs> อุ้มเขาดีๆอุ้มเขาดีๆเดี๋ยวเขาเจ็บ
อ่ะ มีเสียงไหมมีเสียงไหมดูดิมามามาดูดิ
มีไหมครับ
มาดูดิ
นี่
ว้าวยังร้องอยู่ยังร้องอยู่
เห็นไหม อืม
โอ้ใส่กล้องใส่กล้องใส่กล้องเดี๋ยวเขาหล่นอีก
โอเค
เต็มเลยครับ
เต็มเลย
อ่านี่ก็เป็นของเล่นสัตว์ที่เราตามหามาได้นะครับ
ใช่
โอ้ยได้ทั้งหมดมากี่ตัวครับเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามจัดได้สิบสาม
สิบสาม
สัตว์ได้สิบสามเลยเหรอครับ
สิบสี่ด้วยนี่ไง
อ๋อสิบสี่
โอ้มี Giraffe ด้วยเป็นสิบสี่ตัวเลย
อ่า ใช่
สิบหก
มีก็ซิล่าด้วยนะ
แล้วมีอะไรอีกครับ
มีก็อดซิลล่า
มีก็ซิล่ามาด้วยนะ
ว้าว
อ่า
นี่สัตว์ทั้งหมดสิบสี่ตัวใช่ไหม
อุ้ย ใช
ใช่
ก็อด่ซิลล่าหนึ่ง
ใช่
ไดโนเสาร์สอง
สองตัวกับแถมรถบัสด้วย
โอ้โหเราได้รถบัสชมสวนสัตว์มาด้วยนะ
ใช่แล้วสัตว์ที่เราได้มาทั้งหมดมีมีมีตัวไหนบ้าง Bm
มีตัวไหนบ้างมี
มีอะไรครับ
มีนกกระจอกเทศ
นี
มี
นี่อะไร
่
เสือ
เสือขาวเสือน้ำตาลใช่ไหม
อ่าได้ทั้งเสือขาวเสือน้ำตาลเลย
โอ้แล้วนี่อะไร
ได้จระเข้
จระเข้
นี่อะไร
ฮิปโปโปเตมัส
อ่า
Hippo
แล้วนี่อะไร
Hippo
นี่ของ
คอง
ของนี่อะไร
ช้าง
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 หมี
หม
หมีอุ้ยได้สองหมีเลยนะ
ี นี่อะไร
หมีน้ำตาลกับหมี Panda
ใช่
ใช่
นี่
นี่อะไร
แคนการ
แคงูการ
ใช่
ู
จิงโจ้นะครับนี่
ใช่มีแถมลูกด้วยนะ
โจ
ลูกแอบอยู่ในกระเป๋า
อ่ามีตัวลูกด้วยนี่
แล้วก็มีสิงโตสิงโต
อ่า สิงโต
มี
คู่กับเมีย
อ่าตัวผู้ตัวเมียนะครับ
แล้วก็มี
ใช่
สิงโต
Giraffe อ้าวไม่ใช่ Zebra
ซิบา
Zebra ม้าลายโอ
เออแอบอ้ยู่แอบอยู่อ่าเนี่ยนะค่ะใช่แอบกินอยู่เนี่ยอืมใช่เดี๋ยวทีนี้
ยกินหญ้าอยู่ครับเนี่ย นี่ ว้าว
พี่ Bm ค่ะทีนี้ไดโนเสาร์สามารถทำอะไรได้บ้าง
สามารถทำเสียงได้สาม step เออน่าจะสองหรือสาม
อู้ อู้
โอ
กิ้นด้วย
ไดโนเสาร์อ้าปาก
ว้าว
โอ้โหกินเนื้อกลายเป็นกินหญ้าแล้วครับไดโนเสาร์ตัวนี้
<laughs> อ่า
แต่ตัวนี้ก็กินหญ้าอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็กินใหญ่
อ่าแต่ตัวสีเขียวนี้กินหญ้าอยู่แล้วนะอ่าให้เขาได้กินหญ้าหน่อยครับอ๋อแต่เขาเปิดปากไม่ได้นะตัวนี้
อืม อืม
ตัวนี้กำลังกินอยู่ไม่
อืม
โอ
โอ
หิว
้
้
ว้าว
สุดยอดมาก
นี่ alligator ไปกินหญ้าแล้ว
อืม
โอ้โห เราจับตอนนี้สัตว์ที่กินเนื้อมากินผักกันหมดแล้วครับ
อันนี้อันนี้กินพืชเดี๋ยวก็กินบ่าย
<laughs> อ่านี่
กอริลลากินพืชไหม
อ่า
กินโนดี
นี่ เยอะแยะเลย
ใช
ตัว่นี้ก็กินผัก
ก็ซิล่าไม่พูดเลยอ่ะ
ว้าว
ก็ซิล่าพูด
ฮะ
โอ้
หน่อยแล้วก็ซิล่า
โอ้สวัสดีทุกคนนะฝากกดติดตามให้ช่อง
สวัสดีทุกคน
Bm Porsche ด้วยนะ
ให้ก็อดซิลล่าช่วยพูดให้นะครับ
<laughs>
ดูดิ
อ่าฮะนี่อะไรคะ
นี่ Giraffe Giraffe
นี่ Giraffe ให้ให้ป๊าป๊าดูหน่อย
ยีราฟ
เห็นป่ะเหมือนมากเลยเห็นไหม
อืม ใช่นี่คอยาวคอยาว
เอ อเห็นป่ะกินผักเนี่ยจึ๊บอ
อืม
คอยาว
ืม ใช่ไหม
อ่านี่วันนี้เราก็ จับ ไดโนเสาร์และสัตว์ได้หลากหลายชนิดเลยนะครับ
ใช
ใช่ผม่
โอ
อื้ ม
อ่าเดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่
อ่าถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด
ขอ
subscribe ช่อง Bm and Porsche ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม Bm and Porsche ด้วย